ตามมาเลยค่ะ ดอกไม้สีม่วง สีฟ้า มีหมด สีชมพู สีขาว สีส้ม ว้าว เจ้านี่ดอกอะไรเนี่ย Amazing มาก ตูมๆ บานๆ เพียบไปหมด ไม่อยากจะเชื่อเลย เอ๊ะ เจ้านี่มันก็คือบ้านของแมลง สัตว์ตัวเล็กตัวน้อย เอาไว้ย่อยสลาย โซนนี้เป็นโซนที่ชื่นชอบอีกโซนหนึ่งนะคะ ชอบมากเลยตรงนี้ ดอกไม้กระหยิ่มกระหยิ่มมากเลย จอดจักรยานไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ Oh my goodness เดี๋ยวจะพาดูดอกไม้ทีละต้นเลย โอ้โห ต้นเล็กต้นน้อย เกิดมาได้ยังไงเนี่ย สวยขนาดนี้ นางเกิดมาได้ยังไง ทำยังไงมา ดอกเล็กดอกน้อยดอกใหญ่ โอ้ my god อย่างกับของปลอมเลย โอ้โห เห็นไหม เจ้าพวงระย้านี่ สวยสุด โอ้ my god โต๊ะไม้นี่ก็ชอบจริงๆ